นายกำลังดูอะไรอยู่
คุณดูแลลูกน้อยพิถีพิถันขนาดไหนค่อนข้างยากเลย
จะยากหรือไม่ เกี่ยวอะไรกับนายด้วย
ไม่ว่าช้าหรือเร็วคงได้ใช้ละ ต้องดูว่าคุณเซิ่ง จะยอมมีให้ผมได้เมื่อไหร่
ถึงฝันก็ต้องมีขอบเขตนะ
ผมเก่งเรื่องฝันจะตาย แถมเก่งทำให้ฝันเป็นจริงด้วยนะ
มีเคสตัวอย่างบ้างไหมไหนเล่าให้ฟังสิ
คุณไง สามารถได้อยู่กับคุณเซิ่ง คือฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผม เอ๊ะ เมื่อกี้คุณลุงเซิ่งพูดถึงผมใช่หรือเปล่า เขาให้คะแนนผมเท่าไหร่
คุณฮวาไม่ใช่แค่ฝันเก่งแต่ยังเก่งในการสื่อสารกับผู้สูงอายุอีก
ผมว่าใจคนแก่เก่งจริงๆนะ
<laughs> เขาพอใจในตัวนายมากคาดว่าครั้งนี้ ชื่อของลูกก็คงคิดไว้แล้ว
ฮวาเซิ่ง ผมคิดไว้ตั้งแต่อายุ16แล้วลูกคนแรกที่จะมีกับคุณเซิ่งต้องชื่อฮวาเซิ่งชื่อเล่นคือฮวาเซิง
นายนี่ฝันเก่งจริงๆเลยนะ
คุณไม่คิดว่าชื่อนี้ดีมากเหรอ คนแรกให้ชื่อฮวาเซิ่งคนที่สองก็ให้ชื่อว่า
ชื่ออะไร?